ตำรวจทางหลวงนะครับ ไม่รู้เรียกอะไรเขา เรียกคนนั่งกระบะท้ายหรือเปล่า นะครับ นะเดี๋ยว ขอคุยกับเจ้าหน้าที่นิดนึง นะ ทะเบียนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอคุยกับเจ้าหน้าที่นิดนึง เลขข้างรถนี้นะครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ได้เรียกอะไรเขา พี่ได้คุยกับป๋ายังไกลแล้วนะคือครั้งหนึ่งที่คุยกับป๋ายังไกลไปแล้ว นายตำรวจท่านนี้นะครับเมื่อกี้ได้เรียกรถสองคันไปแล้ว นะ อ่า เมื่อกี้ได้เห็นรถปิกอัพที่เขานั่งท้ายมานะครับ อ่าที่เขานั่งท้ายมาแล้วเสร็จแล้ว มีการเรียกรถเขา อ่า ตำรวจคนนี้แหละครับ มาสองนายครับมาสองนาย นะ เรียกรถบรรทุก ตามมอเตอร์เวย์ นะ เรียกให้เขาจอด แล้วก็ลงมาโบกลงไปคุยอะไรกัน นะ อันนี้คือการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวง มอเตอร์เวย์ บางพลีบางปะอินนะครับ บางพลีบางปะอินนะครับ เขาอ่าเป็นฝ่าย ลาดตระเวนบนถนน ทางหลวง มอเตอร์เวย์นะครับ วิ่งไล่รถแต่เช้า ไม่ยอมคุยกับผมครับไม่ไม่ แย้มกระจกนิดนึงแต่จำหน้าได้เลยตำรวจคนนี้นะ อ่าจำหน้าเขาได้เลย รถบรรทุก คุมผ้าใบ เขาจะเรียกทั้งหมดนะครับ มันต่างอะไรครับทำเป็นเจ้าเข้าเจ้าของถนน บางทีเขายื่นล้ำอ่ะมันยื่นล้ำอ่ะบางทีมันไม่ผิดกฎหมาย แต่รถเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงคนนี้ ผมไม่รู้ว่าออกมาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะครับ อ้าวถ้าวิ่งมาจากประตูน้ำบางปะอินแล้วก็วิ่งมาจนถึงนี่ผมไม่รู้ว่า เป็นในนี่เท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ยอมคุยกับผม แต่จำหน้าได้ นะเปิดกระจกก็ไม่เปิด ทำอะไรลับๆล่อๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยทำให้ชาวบ้านเขา คือพูดง่ายๆว่าประชาชนเขาเอือมละอา นะครับทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย เนี่ยบางทีป้อมเขาเนี่ยอยู่ใต้ไอ้เนี่ยที่ทำการเขาเนี่ยอยู่ใต้ไอ้สะพานที่จะข้าม บางนาตราดเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็วนรถกลับนะ เดี๋ยวเขาวนรถกลับเพื่อที่จะไล่ไปฝั่งประตูน้ำบางปะอินอีก การออกมาปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ คือ พวกคุณน่ะต้องอำนวยความสะดวกในการใช้ทาง ไม่ใช่มาวิ่ง เรียกรถอย่างนี้นะ เมื่อกี้นี่คนขับรถปิกอัพนะครับ คนขับรถปิกอัพมีคนนั่งกระบะท้าย นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแล้วนะตัดตัดเข้าทาง ไอ้อย่างนี้นะครับผิดกฎหมายไหม อ่าไอ้อย่างนี้ นะอ่ามีการถ่ายรูปผมด้วย แม่มันมันไปอยู่ในช่องที่ไม่นี่ด้วยนะมันจอดไม่ได้นะครับผมจอดไม่ได้ถ้าจอดได้จะคุยกับเขา นะครับผมจะคุยกับเขา มีการถ่ายรูปข้างรถผมด้วย ตำรวจทางหลวงครับ อ่า อยู่ระหว่างเอ่อ นะครับเมกะบางนานะครับแต่อยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ